สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเครปเค้กนะคะ ก็วันนี้ทำไม่เยอะก็เลยใช้ไข่เพียง สาม ฟองเท่านั้นเองนะคะ ตีตีตีให้มันแตกๆนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะ เติมน้ำตาลลงไปนะคะ นี่ที่ใช้จะเป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะ มันก็อาจจะเป็นก้อนๆนิดนึง เพราะว่าในน้ำตาลไอซิ่งมันมีแป้งมันอยู่หน่อยนึงนะคะ ก็ ผสมให้มันเข้ากัน แล้วก็ ร่อนแป้งลงไปนะคะ ร่อนแป้งแล้วเราก็ ผสมมันค่ะ ผสมเข้าด้วยกันนะคะ เติมนมลงไปเล็กน้อยเพื่อให้การผสมมันง่ายขึ้นนะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นก้อนๆ ก็ค่อยๆผสมไปค่ะ เห็นว่ามันยังจับเป็นก้อนๆอยู่ เราก็เติมนมลงไปอีกนิดนึงนะคะ ผสมไป ให้มันเนียนขึ้นนะคะ ไม่ให้มันจับกันเป็นเม็ดๆแล้วนะคะ หลังจาก ผสมกันได้สักพักก็เริ่มเนียนแล้ว หลังจากนี้เราก็จะเติมนมที่เหลือลงไปทั้งหมดเลย แล้วก็เติมเนยนะคะ เนยที่เราไปละลายแล้ว เกลือนะคะ ผสมให้เข้ากันดีนะ ให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลย แล้วเราก็จะเติมกลิ่นวานิลาลงไปนะคะ อันนี้ส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ แล้วเราก็จะ ปิดนะคะ ปิดโถแล้วก็จะไปเข้าตู้เย็นไว้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ตัวแป้งเนี่ยเขาอิ่มนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอามากรอง เพื่อให้ตัวเม็ดแป้งที่มันยังค้างๆอยู่เนี่ยออกไปนะคะ เครปเราจะได้เนียนนะคะ ใช้กระทะไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ ตวงเจ้า แป้งเมื่อสักครู่นะคะ ลงไปเลย เกลี่ยให้มันทั่วกระทะนะคะ ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็ พลิกด้าน ให้เขาสุกให้ทั่วนะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ สุกเรียบร้อยดีก็ เอาไปพักไว้นะคะ แล้วก็ทอดแผ่นใหม่ได้เลยค่ะ ได้แล้วค่ะ แผ่นเครปนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเตรียมวิปปิ้งครีมกันนะคะ น้ำตาลใส่ตามชอบได้เลยค่ะ จะหวานมากหวานน้อยก็แล้วแต่เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วมาเตรียมเค้กกันเลยค่ะ อันนี้เราก็จะสลับกันนะคะ ระหว่างแผ่นแป้งกับวิปครีมนะคะ พอดีว่าตัวเองทำ กินนิดเดียวนะคะ ก็เลย แบ่งครึ่งเป็นครึ่งวงกลมนะคะ แผ่นแป้งที่เราได้เมื่อกี้ นี่ก็ทำแบบง่ายๆเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ ที่มันหมุนหมุนหมุนได้นะ เราก็จะวางบนพื้นบนแผ่น พลาสติกนะคะ แล้วเราก็ปาดพยายามปาดให้ ตัววิปครีมเรียบ เรียบเรียบนะคะ เราก็วางชั้นถัดไป ทำไปจนจนครบความสูงที่เราต้องการเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ชั้นสูงตามที่เราต้องการ อาจจะตกแต่งเล็กน้อยด้วยวิปครีมนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเตรียม ซอส mix berry นะคะ เบอร์รี่ผสมอันนี้ซื้อ เบอร์รี่แช่แข็งมานะคะ แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำเล็กน้อย ใช้ไฟอ่อนนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปปั่นนะคะ ปั่นให้เข้ากันเป็นเนื้อเนียนเลยนะคะ นำกลับมาตั้งไฟเหมือนเดิมนะคะ ใช้ไฟอ่อนถึงปานกลางนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือ น้ำตาลนะคะ ปรุงรสตามชอบเลย จะชอบออกเปรี้ยวหรือจะหวานนิดนึงก็แล้วแต่เลยนะคะ ผสมให้เข้ากัน ตั้งไฟจนมันเดือดนะคะ เพื่อจะได้เก็บไว้ได้นานๆด้วย เสร็จแล้วเราก็จะได้ Mixed Berry Sauce สำหรับเอาไปราดหน้าเครปเค้กของเรานะคะ นี่ เครปเค้กที่เราแช่เย็นไว้ในระหว่างที่รอเตรียมน้ำซอสเมื่อสักครู่นะคะ เราก็จะมาตัดแบ่งแล้วก็โรยด้วยไอซิ่งนะคะ ราดด้วยเจ้าเบอร์รี่ซอสเมื่อกี้ที่เราเตรียมไว้ เบอร์รี่นี่ เบอร์รี่ซอสนี่เราเอาไปแช่เย็นไว้ก่อนนะคะ มันจะได้อร่อยๆนะ Enjoy ค่ะ เสร็จแล้ว